อยู่กับเซลเมสายเปย์นะคะ การแต่งรถของเมท้าทายนะคะ ไม่มี limit จริงๆค่ะ วันนี้ค่ะ เราอยู่กับ Hilux RevoD นะคะ ที่แต่งแล้วเท่แบบสุดๆบนท้องถนนค่ะ วันนี้เราจัด Hilux RevoD ให้ท้าทายเบอร์นั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ Hilux RevoD นะคะทำไมลูกค้านะคะ ถึงต้องเดินทางมาพันกว่ากิโลนะคะ เพราะว่าเขาท้าเมย์มาค่ะ เขาท้าเมย์ว่าแต่งรถ RevoD เนี่ย รุ่นที่มันดีอยู่แล้วเท่อยู่แล้วเนี่ย ให้เป็นรุ่นที่สะดุดตาเป็นผู้นำบนท้องถนนได้ไหมค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ รับคำท้าแล้วทำได้ค่ะ วันนี้เราแต่ง Hilux RevoD นี่เป็นคันแรกของโชว์รูมนะคะ และเป็นคันแรกของเมย์ด้วย ที่เมย์ติดตั้งนะคะ roll bar Rocco ค่ะ เห็นไหมคันนี้เนี่ยถ้าดูไกลๆเนี่ยเผินๆเนี่ยเปลี่ยนสติกเกอร์เนี่ยเป็น Rocco เลยนะ แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันถึง สองแสน ลูกค้าประหยัดเงินไป สองแสน ได้คันนี้ Hilux RevoD Prerunner ในรุ่น Mid ค่ะ วันนี้ราคาเท่าไหร่ให้อะไรบ้างมาดูกันค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ สีค่ะ สีดำนะคะ Attitude Black Mica อยู่แล้ว ในรุ่น Mid เมก็รีวิวเยอะมากบ่อยมากๆ บอกว่ามัน top ที่สุดแล้วนะคะ ตกแต่งได้หลายแบบหลายสไตล์ วันนี้เรามาจัดในสไตล์ที่โดดเด่นนะคะ บนท้องถนนที่ไม่เหมือนใครดีกว่าเป็นสไตล์ของตัวเองเนาะแล้วเรียบหรูดูดีด้วยค่ะทำไมถึงตอบโจทย์แบบนั้นดูรายละเอียดกันทั้งคันค่ะด้านหน้าเนี่ยรอบคันเนี่ยเขาจะเป็น rally package อยู่แล้วเนาะเป็นทรงหน้า Rocco อยู่แล้วค่ะ Rocco ก็หน้าแบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลย มีคิ้วแบบนี้เหมือนกันกระจังหน้าเดียวกัน กันกระแทกหน้า metallic ไฟตัดหมอกเหมือนกัน ที่เหมือนกันอีกคือตัวนี้ค่ะเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ทั้งสองจุดตรงมุมกันชนด้านหน้าค่ะ sensitive เป็นแบบไหนบ้าง เวลาที่มีคนมายืนนะคะ บังรัศมีเนี่ยสามสิบเซนแบบนี้ค่ะเขามีเสียงด้วยนะคะ ตีดตีดตีดยิ่งใกล้มากๆค่ะ คือคุณจะชนแล้วอ่ะตีดบางทีเราก้มหน้าก้มตาเนอะไม่ได้ดูว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่ตรงไหนหรือว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรตรงนี้จะเตือนก่อนนี่คือความปลอดภัยอันดับแรกในรุ่น Mid ที่เมย์ถูกใจมากๆค่ะ เพราะว่าเมย์เคยกลับรถในซอยอ่ะแล้วซอยมันแคบด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องกะเลยให้เซ็นเซอร์เขานำทางเรานะคะ อันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่รุ่นนี้เมย์ว่าครบแล้วค่ะ อย่างที่สองต่อมาเลยคือล้อนะคะ ล้อแม็กสิบแปด สิบแปดนี้เป็นยังไงบ้างสิบแปดนี้ก็คือถ้าคุณซื้อรถรุ่น Mid ขึ้นไปได้ล้อแม็กสเปคเดียวกันหมดก็คือสเปคสิบแปดยาง Highway Terrain นะคะยาง Highway Terrain คันนี้ได้ Bridgestone ด้วย ตัวเนี้ยยาง เอช ที เนี่ยเขาบอกมาว่ารถคนที่ใช้รุ่น Mid เนี่ยเป็นนักธุรกิจแล้วขับบนท้องถนนไฮเวย์ขับนิ่มขับดีขับกระชับนะคะแน่นมากๆยางตัวนี้ล้อตัวนี้คือจบแล้วในรุ่นนี้นะคะด้านนอกนะคะ มือจับโครเมียมกระจกมองข้างปกติฟิล์มแล้วกันฟิล์มคันนี้นะคะตกแต่งแบบ วี ไอ พี เลยเพราะลูกค้าบอกเมย์พี่ขอทึบๆมืดๆให้มีความเป็นส่วนตัวนะขับไปไหนอ่ะไม่มีใครรู้ว่าใครขับเอาแบบนี้ลูกค้าก็เลยจัดนะคะแปดสิบรอบคันแต่พอมันเป็นเซรามิกแล้วค่ะข้างนอกมันเข้มจริงแต่ข้างในใสมากคนที่ขับกลางคืนขับแปดสิบตาดีขับได้เลยนะคะต้องย้ำนะว่าตาดีขับได้เลยบันหน้าลูกค้าเลือกเป็นหกสิบเนาะติดกันสาดข้างติด Kevlar ค่ะให้มันเนียนตาไปแล้วมีชิ้นหนึ่ง ที่พี่เขาขอมา request มาแล้วเมย์จัดให้ได้ด้วยนี่ค่ะ roll bar นะคะ roll bar ของ Rocco นะคะ roll bar ตัวนี้เนี่ย เป็นสเปคเดียวกับตัว Rocco เลยนะคะเขาจะทำเนี่ยลูกค้าเห็นความเข้ากันเขาจะทำสีเดียวกับตัวซุ้มล้อเลยมีตัด metallic แบบนี้ด้วยลูกค้า roll bar นะคะก็จะยาวมาถึงด้านท้ายเลยนอกจากความสวยงามหรูหราแล้วเนี่ยประโยชน์คือกดท้ายด้วยนะคะเวลาที่ aerodynamic กดหลังคาลงมาเนี่ย มากดท้ายตรงนี้ด้วยแล้วก็สวยด้วยที่สำคัญสเปค roll bar เรามาดูกันแบบชัดๆเลยพอเมย์สั่ง roll bar ตัวนี้มาเนี่ยที่เมย์แถมให้ลูกค้าฟรีเนี่ยเมย์ต้องใส่กระบะ liner แบบไร้ขอบนะคะลูกค้าเห็นไหมว่าขอบไม่มี แต่มันมีด้านในอ่ะกระบะ liner แบบไร้ขอบเพื่อ เพื่อเนี่ยค่ะมันจะต้องเว้าค่ะลูกค้าประกบนะคะอุปกรณ์ roll bar เนี่ยเพราะว่ามันไม่เจาะรถค่ะมันติดไปกับกระบะ liner เลยแบบนี้แล้วคนติดตั้งก็ต้องเป็นช่างโตโยต้าผู้ชำนาญเท่านั้นนะคะโอ้โหลงทุนขนาดไหนแต่งให้หรูขนาดไหนค่ะโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากมีอีกตัวนี้ค่ะระบบไฟฟ้า ตัวเนี้ยจะมี deck bar ด้วยโอ้โหมีไฟค่ะสามจุด roll bar ตัวนี้มีไฟด้วยนะคะไฟจะอยู่ใต้หลังคาด้านบนนะคะแล้วไฟจะอยู่ขอบด้านข้างนะคะเวลาที่คุณขนของมันมืดใช่ไหมเปิดไฟไปเลยค่ะตัวนี้สวยงามใช้การได้ ตัว หูล็อกต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็คันนี้ค่ะเราจัดผ่อนแรงท้ายกับลูกค้าด้วย ในรุ่นมิดแล้วเนี่ยที่เมย์ชอบเนี่ยกล้องมองหลังเขาฝังมากับตัวรถและจะมีเส้นกะระยะด้วยนอกจากมีภาพแล้วเนี่ยเส้นกะระยะท้ายไปไหนใกล้ไกลแค่ไหนก็มีให้และที่เพิ่มเติมมาคือเซ็นเซอร์ สี่จุดไปเลยค่ะเซ็นเซอร์นี้เนี่ยมีเสียงนะคะถ้าเตือนใกล้แล้วบางทีเราถอยหลังเผลอไม่มองกล้องรอฟังเสียงเซ็นเซอร์ค่ะมันถ้าใกล้มันจะดังติ๊ดติ๊ดใกล้สุดแบบนี้ดังติ๊ดยาวเลยนะคะนี่เลยบอกเลยว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ย มาในรุ่นนี้ก็คือครบแล้วนะคะ ด้านข้างค่ะถ้ายิ่งมองตรงนี้นะเปลี่ยนสติกเกอร์นี่คือ Rocco ชัดๆเลยเนาะประหยัดเงินไปสองแสนน่ะรถคันนี้อ่ะ สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ Prerunner Super Suspension เนี่ยถ้าเอาออกนะติดสติกเกอร์ Rocco กลายเป็นรถราคาล้านหนึ่งไปเลยโคตรคุ้มอ่ะต่อมาค่ะนี่เลยไม่อยากให้ใครมาจับรถคุณนะปกป้องตัวรถคุณด้วยฝาถังน้ำมันโครเมียมของโตโยต้าค่ะนี่เลยตกแต่งฝาน้ำมันเท่ๆแบบนี้นะคะรอบคันนะคะคันนี้เห็นว่าเดิมแต่อัปเกรดด้านหลังให้เป็น Rocco แล้วได้เลยอีก พี่สุชาตินะคะดอกเบี้ยถูกที่สุดในโลกเลยส่วนลดเป็นก้อนๆเป็นกำๆเต็มๆแบบนี้นะคะ จากสงขลาค่ะมาตั้งพันกิโลนะคะแล้วมาสามคนเลยเพราะว่าจะมาผัดมือกันขับนะคะมือหนึ่งมือสองมือสามมาช่วยขับนี่แหละเขาไปดูที่อื่นมาแล้วนะคะเมย์ก็เรียกเขาถ่ายรูปใบจองนะส่งมาให้เมย์นะคะเมย์แก้ค่ะบัฟกลับไปค่ะลูกค้าทิ้งอันเก่าทันทีนะเมย์ซื้อใบจองอันใหม่มาวันนี้เราเลยได้มาเจอกันนะคะความคุ้มค่านะคะซื้อกับเมย์นะคะสิ่งที่มีค่าที่สุดคืออะไร สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเวลานะคะ ลูกค้าสละเวลามาใช้เวลาถึงสองวัน แต่พอมาได้รถมาเห็นรถแล้ว แล้วเจอการบริการเบอร์เมเบอร์นี้นะคะ เล่นใหญ่จัดเต็ม ตั๋วเครื่องบินฟรีสองที่นั่ง ที่พักฟรีหนึ่งคืน ส่วนลดของแถม roll bar แต่งให้เหมือน Rocco ลูกค้าเลยยอมสละเวลามีค่านะคะ มารับรถกับเมย์ค่ะวันนี้ค่ะ และถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะคะ คุณอยู่ทั่วประเทศไทย เพราะรุ่นนี้ใครๆก็ซื้อ รีโวดีใครๆก็ซื้อนะคะ ซื้อที่ไหนก็จะไม่คุ้มนะคะ การบริการก็จะไม่ถูกใจเท่าเมย์นะคะ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะคะ เซลล์เมย์สายเปย์คนเดียวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ฝากผลงานนิดนึงค่ะ ช่อง YouTube รถโตโยต้านะคะ ไลน์ แอดนะคะแอดรถโตโยต้าค่ะ ให้คุณแอดในนั้นนะคะ จะมีโปรโมชั่นมากมาย ตกแต่งใหม่ๆแบบนี้นะคะ เท่ๆคูลๆคิดมาเองเลยก็ได้ เดี๋ยวที่เหลือเราเมย์จัดการให้ค่ะ TikTok นะคะเมย์โตโยต้านะคะ และเบอร์โทรเมย์ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า เซลล์เมย์สายเปย์นะคะ มีอีกท่านหนึ่งค่ะที่ขายดีไม่แพ้กันนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะทำด้วยกันค่ะ เซลล์แหม่มใจดีนะคะ คนนี้จะจองเก่งมากและเชี่ยวชาญเรื่องเอกสารนะคะ แล้วก็เรื่องการเซ็นสัญญามากๆเลย ท่านนั้นก็ขายมากว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ เซลล์แหม่มใจดีเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า เก้า ค่ะ มาเป็น เอฟ ซี กันนะคะ มาดูคลิปแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้ประสบการณ์ในการซื้อรถแบบใหม่นะคะ รอแบบใหม่ครบทุกมุมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ